สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่มีความชื่นชอบกับกางเกงยีนรีวายนะครับกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้นะครับงาน ยู เอส เอ นะฮะเป็นงาน super black สีดำนะครับสีดำๆเข้มๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนรหัสเจ็ดสิบนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเห็นผมรีวิวไปสองตัวที่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นคนละตัวกันนะฮะคือจะเป็นคนละตัวกันนะครับอันนี้เป็นรหัสเจ็ดสิบนะฮะรหัสเจ็ดสิบจะมีขนาดวัดจริงอยู่ที่เอวสามสิบสามตึงสามสิบสี่นะฮะแล้วก็ยาวทั้งตัวสี่สิบเอ็ดปลายขา แปดจุดสาม นะฮะส่วนเรื่องราคานะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจกางเกงตัวนี้ตรงไซส์ท่านใดนะครับก็สามารถสอบถามที่แอดมินเราได้เลยนะครับเรามีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คความยาวตัวให้ดูอีกทีนะฮะความยาวทั้งตัวอยู่ที่เห็นไหมครับสี่สิบเอ็ดเป๊ะนะฮะถึงปลายขานะครับถ้าเราวัดกันเองอย่างนี้วัดความยาวทั้งตัวแบบนี้จะต้องวัดตั้งแต่เอวถึงปลายขาที่พับนะครับไม่ใช่ด้ายที่เย็บนะครับทีนี้มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ว่ากับโรงงานผู้ผลิตเนี่ยนะครับ ถ้าจากโรงงานผู้ผลิตเนี่ยนะครับที่เขาเย็บมาเนี่ยนะครับเขาให้มาอย่างตัวนี้ ให้มา ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบ นะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบ นี้อาจจะไม่ตรงนะครับ อย่าง L W สามสิบสี่ เนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่า วัดจริงได้เท่าไหร่นะฮะคือจะมีการคาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แต่ก็ใกล้เคียงมากๆนะครับทุกคนตัวนี้ ดับเบิลยู สามสิบสี่ สิบหกจุดเจ็ด นะฮะวัดได้ สิบหกจุดเจ็ด ไม่ถึง สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ สิบหกจุดเจ็ด ก็จะประมาณอยู่ที่ สามสิบสาม ตึงตึง สามสิบสี่ นั่นเองนะครับ เกือบเกือบ สามสิบสี่ นะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจกางเกงตัวนี้นะครับอย่าลืมนะขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับเดี๋ยวผมจะวัด L ให้ดูนะตัว L L สามสิบ นะครับมาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตจะต้องวัดจากตรงนี้นะฮะจากเป้าเป้าเขาจะมีเส้นด้ายจิกไว้ให้ตรงสิ้นสุดกระดุมตรงนี้นะฮะทุกตัวนะฮะ เนี่ยนะฮะจะอยู่ตรงนี้แล้วเราแล้วเขาจะให้วัดถึงเส้นด้ายแค่นั้นนะครับวัดถึงเส้นด้ายที่เย็บปลายขานะครับไม่ใช่ปลายขาข้างล่างสุดเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับว่า L สามสิบ จะตรงไหมนะครับแต่โดยปกติแล้วไม่ค่อยตรงหรอกครับทั้ง เอวทั้งความยาวนะก็จะมีใกล้เคียงนะครับ L สามสิบ ได้สามสิบ เดี๋ยวนะฮะ L สามสิบ ได้สามสิบ เกือบสามสิบเอ็ดนะครับตัวนี้ถึงเส้นด้ายนะฮะแต่ถ้าถึงริมปลายขาล่างเลยก็สามสิบเอ็ดพอดีนะฮะเห็นไหมครับจะมีความใกล้เคียงนะฮะอาจจะไม่เป๊ะนะฮะ ทั้งเอวทั้งความยาวนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกตัวทุกประเทศจะเหมือนกันหมดนะครับว่าดีๆได้สามสิบครึ่งนะฮะจากตำแหน่งจิกเส้นด้ายที่เป้านะฮะที่เป้าตรงนี้นะฮะจะมีเส้นด้ายจิกไว้ให้ตรงนี้ ถึงเส้นด้ายถึงตำแหน่งเส้นด้ายของปลายขานะฮะจะได้สามสิบครึ่งนะฮะกางเกงตัวนี้นะฮะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะใกล้เคียงนะครับกับขนาดจะเป็นขนาดที่ใกล้เคียงกับขนาดที่อยู่ป้ายนี้นะครับจะไม่ค่อยเป๊ะนะครับทุกตัวทุกประเทศครับเหมือนกันหมดครับถามว่ามีเป๊ะไหมมีครับเป๊ะเป๊ะเลยก็มีแต่มีน้อยครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู สีด้านหลังนะฮะอันนี้ดูสีด้านหน้าไปแล้วนะครับ สีด้านหลังนะฮะก็จะเหมือนกันนะเป็นงาน super black นะฮะเพื่อนๆทุกคนกางเกงยีนรีวาย made in ยู เอส เอ ตัวนี้เป็นงาน super black นะฮะเป็นกางเกงมือสองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ขอดูรหัสเจ็ดสิบนะครับ กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านะครับ แต่ตัวนี้เป็นปลายขาเดิมนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับ เป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงมากๆ เราจะสังเกตได้ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ ว่ากางเกงตัวไหนตัดขามาหรือไม่ตัดนะฮะเราก็จะสังเกตจากการวัดนี่แหละครับ ถ้าสั้นกว่าเยอะๆเนี่ย ถ้าขาดไปไปเป็นนิ้วเนี่ย เกินครึ่งนิ้วเนี่ย น่าจะมีการตัดขามานะครับ L สามสิบนะฮะ ตัวนี้จะอยู่ที่ อยู่ที่สามสิบเกือบสามสิบเอ็ดนะครับ ไม่ถึงนิ้วนะ ตัวนี้เป็นงานปลายขาเดิมนะครับ ไม่มีการตัดเย็บมานะฮะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ขอดูได้เลย เดี๋ยวผมดูวันเดือนปีที่ผลิตให้นะฮะ ว่าเขาผลิตมาปีอะไรนะฮะ พศไหนนะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะฮะแป๊บนึง ให้ดูใกล้ๆไปด้วยกันนะครับ ว่าป้ายแคร์นี่เป็นยังไงนะครับ ผมให้ดูที่ป้ายแคร์แล้วก็ป้ายที่เขาแนบมาด้วยนะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้จะเป็นป้ายแคร์กับป้ายเลสแบทมาด้วยกันจะมีแถบ silver lining เป็นเงาๆอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีป้ายเล็กๆ แบบนี้กำกับมานะครับ ส่วนใหญ่งาน ยู เอส เอ จะมีป้ายแบบนี้กำกับมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านดูคร่าวๆนะครับ ว่าเขาเป็นป้ายอะไรนะฮะ เนี่ยนะฮะ Wash Garment Inside Out นะครับ ก็เป็นคำแนะนำนะครับ เป็นคำแนะนำให้ซักกางเกงจากด้านในออกมานะครับ ก็คล้ายๆกับว่าเขาให้เราซักกางเกงกับด้านในออกมาซักเพื่อถนอมสีด้านนอกนั่นแหละก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ป้ายตัวนี้นะครับ ป้ายตัวนี้ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบ ซึ่งจะต้องตรงกับป้ายประเกนตรงนี้นะฮะ ก็ตรงกันเป๊ะนะฮะ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบ นะฮะ แล้วก็จะมาดูมีเลขอะไรอีกบ้างเอ่ย มาดูข้างล่างบรรทัดข้างล่างสุดเลยนะฮะ เลขกระดุมนะฮะ จะเป็นเลขกระดุม ห้าห้าสาม นะครับ เลขกระดุมกางเกงตัวนี้ ห้าห้าสาม เดี๋ยวดู จะดูเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ค่อนข้างจะเงาแล้วก็มองยากหน่อยใช่ไหมฮะ ห้าห้าสาม เดี๋ยวผมจะพยายามหาตำแหน่งที่พอมองเห็นนะฮะ เออมองยากนะไม่สแกนครับผม เลขกระดุม ห้าห้าสาม นะครับ ก็จะตรงกันนะครับ กับป้ายแคร์ตัวนี้นะฮะ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ถ้าเจอเลขกระดุมแล้วนะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าตัวเลขตัวต่อไปนะครับ ที่อยู่ติดกันคำว่าติดกันนี้อาจจะอยู่ข้างล่างหรืออาจจะอยู่ด้านข้างแบบนี้ได้นะฮะ อาจจะอยู่บนอยู่ล่างที่ติดกันนะครับ ให้เรารู้ได้เลยว่าเป็นตัวเลขวันเดือนปีที่ผลิตนะฮะ พอเจอเลขก็คือเลขกระดุม ห้าห้าสาม นี้ก็คือว่าเป็นเลขรหัสสถานที่ผลิตนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นวันเดือนปีที่ผลิตจะอยู่ติดๆกันเลยนะครับ ทุกตัวทุกประเทศนะฮะ จะเป็นแบบนี้หมดนะฮะ วันเดือนปีที่ผลิตเราจะเห็นเป็นเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะเลขหนึ่งพันใช่ไหมครับ ก็คือเราจะแยกเอาสองตัวหน้านะฮะ เลขสองตัวหน้าก็คือเลขสิบนะฮะก็คือเดือนสิบนะครับศูนย์ศูนย์ก็คือปีสองพันนั่นเองนะครับกางเกงยีนรีไวห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้นะครับ ผลิต เมื่อเดือนสิบปีสองพันนะครับ รหัสเลขกระดุมห้าห้าสามนะครับผม รหัสผ้าจะอยู่ตรงนี้นะฮะรหัสผ้าศูนย์หกหกศูนย์นะฮะรุ่นห้าศูนย์หนึ่ง W สามสิบสี่ L สามสิบนะครับ ตรงไซส์ลูกค้าท่านไหนนะฮะ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินของผมได้เลยนะครับ ขนาดวัดจริงนะครับ เอวสามสิบสาม ตึง สามสิบสี่ Made in USA รหัส เจ็ดสิบ นะครับ ขนาดวัดจริง เอวสามสิบสาม ตึง สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด นิ้ว ปลายขา แปดจุดสาม นิ้ว เลขกระดุม ห้าห้าสาม รหัส เจ็ดสิบ นะครับกางเกงแต่ละตัวที่ผมนำมาเสนอไม่ซ้ำกันนะครับ จะมีอย่างละตัวหนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ